เขาออกมาออดเป็นนับแบดแล้วก so. ็กระชากกระชากมาตอนไหนเนี่ย

จะไปสบายไปเห็นล yeah. ูก็เห็นลูกสบาย แล้วจะแล้วกปแล้วกันจะปอก้เขาอะไรอะแต่เบิ่งานมากินม่อยได้จได้หมือนกันมันหลายอย่างมากหลบแรงกายเราแต่เพิ่งกันลาที่ผ่นมา